สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพัฒน์ เถลิงพงษ์
ดิฉันนางสาว Natchanok Pongphab ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการนับคนเข้าด้วย Photo sensor นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สมมติว่าลิฟต์ตัวนี้คือคนนะคะ เมื่อคนเดินผ่านนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะนับเลข1แล้วก็ alarm จะดังนะคะ แต่เมื่อคนอยู่กับที่นะคะ alarm จะดังตลอดนะคะ นี่ แล้วถ้าเราอยากกดเซตก็กดตรงนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างการเขียนโค้ดนะคะ x0 นะคะ จะเป็น Photo sensor นะคะ ส่วน CO นะคะ คือการนับเลขนะคะ M2 จะเป็นสวิตช์ reset ค่ะ ส่วนตัวนี้คือ reset CO นะคะทำการ reset ค่ะ แล้วก็ Y0 จะเป็น alarm นะคะ เมื่อมีคนเดินผ่านนะคะ ตัว x0 จะทำงาน แล้วก็ CO จะทำการนับค่าค่ะ หรือว่านับเลข แล้วเมื่อคน อยู่ค้างนะคะ ตัว Y0 หรือ alarm จะดังตลอดเวลาค่ะ แล้วเมื่อเรากด reset นะคะ ตัว M2 จะทำงานค่ะ ทำให้ค่าของ CO reset ค่ะ